ถ้าไม่ทุกข์จะมีศรัทธาไหม ถ้าโยมไม่มีทุกข์เลยแม้แต่กระเบียดนิ้วจำเป็นต้องมาวัดนี้ไหม
ไม่
ไม่จำเป็นใช่ไหมผมดับทุกข์ผมได้อยู่ที่บ้านใช่ไหม
ไม่ต้องอาศัยใครแล้ว
ไม่ต้องอาศัยใครแล้วจะตายก็รู้แล้วไปยังไง ใช่ไหมรู้ทะลุถึงขนาดนั้น นะ แต่นี้เพราะไม่รู้ เพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจ ทั้งสี่ใช่ไหม และพระเจ้าบอกว่าบุคคลผู้ควรแสวงหาครูบาอาจารย์คือผู้ใดคนที่ยังไม่รู้อริยสัจสี่ หรือคนที่ยังไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละควรแสวงหาครูอาจารย์ ใช่ไหมนี่จึงเป็นเหตุให้พวกเราต้องมา ใช่ไหม ถ้ารู้อริยสัจสี่เป็นอย่างดีแล้ว ไม่มาแล้วไม่ต้องละใช่ไหม อยู่บ้านสบาย นะ ทุกข์ก็เลย เป็นเหตุให้มี ศรัทธา นะพอทุกข์เป็นเหตุให้มีศรัทธาก็เลยมีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมก็ไล่ไป12ขั้นตอนอีก ทีนี้มาดูเหตุให้ <coughs> มีศรัทธามีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงหรือฟังซึ่งธรรมนะ การจะได้ฟังธรรมเนี่ยก็เท่ากับว่า พอมาถึงขั้นตอนการฟังนะ ปุ๊บเนี่ย การจะฟังธรรมเพราะสาวไปดูก็คือเพราะว่าเรามีศรัทธา เรามีศรัทธาเพราะเรามีทุกข์ นี่การฟังธรรมมันถูกแยกออกมาอีกว่า คนจะได้ฟังธรรมเพราะว่ามีกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเป็นเหตุให้ได้ฟังธรรม ศรัทธาเป็นเหตุให้ได้ฟังธรรม ศรัทธาเพราะมีทุกข์ มีมิตร นะ กัลยาณมิตรเราแสวงหามิตรนะ บางทีเราทุกข์เราก็แสวงหามิตร นะ เวลาสุขก็แสวงหามิตร นะ ทุกข์ก็แสวงหามิตรนะ แต่สุขเนี่ยไปแสวงหามิตรแล้วเสร็จแล้วมันก็กลับมาทุกข์อีกใช่ไหม เพราะสุขถาวรไม่มีในโลก แต่เวลาทุกข์ถาวรก็ไม่มีในโลกเหมือนกัน แต่มันก็เกิดเกิดดับดับ แต่กว่ามันจะดับมันนาน พอนานปุ๊บก็เลยอยากจะหาแก้ทางแก้ทุกข์ ใช่ไหม มันก็เลยต้องมีการ เข้ามาหาหรือมีการแสวงหาหนทางดับทุกข์